สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์ที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์มาพร้อมกับเจ้า Leader G สีขาวมุกคันนี้นะครับ แต่งครบจบจากศูนย์รถยนต์นั่งอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ รถยอดนิยมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ จบจบแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเซลล์พจน์จะพามาชม แล้วก็รีวิวรอบคัน ซึ่งคันนี้นะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษลูกค้า ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน หก ปีนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดศูนย์ เท่านั้น ถ้าลูกค้ารับในส่วนของ
ปีก็รับไปเลย
ผ่อน สี่ปีรับไป
ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วน ห้า ปี หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ผ่อนยาวสูงสุดถึง เก้าสิบหก เดือนรับไปเลยดอกเบี้ย สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งมาชมกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับมีการแปลงหล่อๆนะครับ เป็นโลโก้แก้วนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่องลม จี อาร์ ด้านหน้านะฮะ พร้อมกับโลโก้ จี อาร์ นะครับ ซึ่งคันนี้ลูกค้ามีการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะครับทำให้ดูมิติการขับขี่เนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้น ฟรีในส่วนของโลโก้ Fortuner ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกแบบสีดำ ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมุมกันชนหน้าและหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานโรงงาน อัปเกรดในส่วนของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายเพิ่มความหล่อความสปอร์ต ส่วนดีไซน์ด้านข้างจากล้อเดิมๆขอบ สิบแปด นิ้ว มีการอัปเกรดเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นแบบดำเงาก้านวายลูกค้าเป็นคนเลือกดีไซน์นะครับ พร้อมฝาคอลเปอร์สีแดง พร้อมยางกินโตะ ถ้าเป็นยางกินโตะเราฟรีให้ ถ้าอัปเกรดเป็นตัวหนังสือสีขาว หรือยางแบบพรีเมียมก็คุณลูกค้าก็จ่ายส่วนต่างนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว มีการพ่นสีหลังคาดำและกระจกมองข้างสีดำอัปเกรดฟรีให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็จดทะเบียนหลังคาดำสองสี ช่างของเรามีประสบการณ์นะครับ มากกว่ายาวนาน ยี่สิบ ปี เรียกว่าสบายใจได้เลยนะครับ ขับแบบอุ่นใจ อัปเกรดในส่วนของคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับพ่นมือจับสีดำนะครับ พร้อมเบ้ารองมือจับ Kevlar ฟรีฟิล์มไฮคูลเซรามิกรับประกัน เจ็ด ปี และคิ้วกันสาดด้านข้างของ Toyota นะครับ ส่วนดีไซน์ห้องโดยสารครับ มาพร้อมกับพรม หก ดี และก็ไฟส่องเท้าสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็ฟรีให้ลูกค้านะครับ ภายในห้องโดยสารเป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แปด ทิศทางนะครับ รุ่นนี้กุญแจเป็นแบบ Push Start Smart Entry นะครับ ใช้งานได้สะดวกสบาย พร้อม Paddle Shift มีพร้อมแล้วนะครับ เกียร์เป็น หก สปีด หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ลูกค้ามีการอัปเกรดเป็นจอ Android นะครับ ซึ่งตรงนี้ทักถามเซลล์พจน์มาเลยนะครับ ถ้าสนใจติดตั้งเพิ่มเติม ส่วนดีไซน์ด้านหลังครับผมเดี๋ยวมาชมกัน ดีไซน์ด้านหลังนะครับ ก็อัปเกรดในส่วนของคิ้วโครเมียมข้างหลังนะครับ โลโก้แก้วหลัง คาดเอวหลังจะเป็นตัวหนังสือสีขาว เน้นคำว่า Fortuner ให้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นพิเศษ แล้วก็ฟรีในส่วนของสครับเพจกันรอย Fortuner นะครับกันรอยขีดข่วน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ diffuser หลังครับผมแบบมีเขี้ยวสี่ช่อง ส่วนกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังมีให้อยู่แล้วนะครับ จากโรงงาน มีการอัปเกรดฟรีให้กับลูกค้าในส่วนของ Kick Sensor พร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้แบบระบบสัมผัสเปิดจากในห้องโดยสารได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ถาดรองพลาสติกนะครับโช้คอัพเดิมแล้วก็เครื่องเสียงเราคืนให้กับลูกค้านะครับ เป็นไงบ้างครับโปรโมชั่นเด็ดๆ รีบด่วนรีบตัดสินใจนะครับ โปรมีจำนวนจำกัดช่วงนี้ Leader G รอรถไม่นานนะครับ ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับ พร้อมโครงการ Festival สนใจทักเซลล์พจน์มาเลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า สนใจทักหรือว่า add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดหัวใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเซลล์พจน์มาอัปเดตโปรดีๆ เด็ดๆ ให้ลูกค้าอีก ขอบคุณครับ